เริ่มกันที่คุณแม่สุดสตรองคุณแพท ณปภานะคะเมื่อวานนี้
ค่ะ อืม
หลังจากที่พ้นข้อกล่าวหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินก็ได้พาลูกชายตัวน้อยน้องเรซซิ่งนี่แหละค่ะ
อืม
ไปร่วมงานนะคะซึ่งถือว่าเป็นงานบุญงานกุศลด้วยตัดช่วยชาตินั่นเองนะคะ
ค่ะ
หอบหิ้วเอาความน่ารักของน้องเรซซิ่งเนี่ยไปฝากพ่อแม่พี่น้องกันซึ่งงานนี้พอเจอตัวเนี่ยเจ้าตัวก็เผยถึงคดีนะคะว่าวันที่7สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะคุณ
จะเดินทางไปศาลเพื่อเคลียร์เรื่องเงินประกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเบนซ์สามียังไม่ทราบนะคะแต่เร็วๆนี้จะเตรียมเข้าไปเยี่ยมฝ่ายชายค่ะ
ค่ะ
ก็โล่งค่ะก็ เหมือนตลอดเวลาเราก็จะมีความกังวลตลอดเวลาอย่างที่แพทบอกตลอดว่าตราบใดที่มันยังไม่แบบ มันยังไม่เคลียร์หรือมันอะไรเราก็กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ถึงขนาดกรี๊ดเพราะมันก็ไม่ได้ มันก็ใช่ลูกใช่ผมแม่เองค่ะมันก็ไม่ได้เคลียร์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเหลือเป็นเขาเรียกว่าอะไรในส่วนของสามีอยู่ตอนนี้ผ่านไปละ 50% อีก 50% ก็ค่อยไปลุ้นกัน
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปพี่แพทต้องทำยังไงต่อ
วันที่7แพทไปค่ะไปอีกรอบนึงวันที่7ไปเรื่องของเงินประกันนะคะพี่เบนซ์น่าจะแพทไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือยังเพราะว่าเผอิญว่าวันที่แพทรู้อ่ะแพทไม่ได้บอกเขาคือเราไม่ได้รู้ก่อนพอเราไปเยี่ยมเขาอ่ะเราก็ยังไม่รู้ข่าวก็ไปอยู่แล้วค่ะถ้าว่างก็คือไปอยู่แล้ว
โอ้ยในระหว่างที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์ดูเรซซิ่งนะนางไม่อยู่เฉยนะจ๊ะหยิบจับไมค์ตลอดเวลานะคะ
ค่ะโอ๊ย ไม่ร้องไห้เลยนะโอ๊ยเก่งมาก
ถูกต้องคือน่ารักน่าชังมากเลยยิ่งโตยิ่งน่ารักนะคะ
ค่ะ อืม
คือคุณแพทเองเนี่ยก็ได้อัปเดตถึงพัฒนาการของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเรซซิ่งว่าตอนนี้เนี่ย6 เดือนแล้วซึ่งก็ถือว่าเติบโตได้สมวัยนะ
ค่ะ
ทั้งนี้นักแสดงสาวก็ยังขอบคุณไปยังทุกคนนะคะที่ให้ความรักความเอ็นดูแล้วก็คอยป้อนงานให้เธอกับลูกชายอยู่เสมอด้วย
ตอนนี้ก็จะ6 เดือนแล้วแกก็เริ่มโตแล้วก็เริ่มแบบชินแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าแพทเนี่ยอยากจะจับไปทั่ว เหมือนแพทพาออกไปไหนมาไหนบ่อยด้วยอะค่ะเขาก็เลยชินสนใจสิ่งรอบตัวเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยงอแงเป็นความโชคดีของแม่ไป
งานรุมเนี้ยมีงานรุมน้องไหมฮะมีงานติดต่อ
ตอนนี้อะค่ะก็มีบ้างค่ะ
ค่าตัวแพงไหมคะดาราคนนี้
ไม่นะไม่แพงคือพูดง่ายว่าได้แม่แถมลูก
คุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ยคงจะได้เห็นคุณแพทรับงานแบบแพ็คคู่ทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกนะคะอย่างก่อนหน้านี้เขามีมิวสิกวิดีโอที่เล่นด้วยกันนะคะสำหรับเพลงอย่าปล่อยมือฉันได้ไหมซึ่งก็ตรงกับเรื่องราวชีวิตของคุณแพทตอนนี้คุณผู้ชมปล่อยไป5วันยอดวิว
ค่ะคุณ อืม ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้าง
กว่า5ล้านแล้วคุณพระคุณเจ้า
โอ้โฮค่ะคุณเยอะมากๆเลยแสดงว่าแฟนๆน่ะเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะเลยนะโอ๊ยค่ะคุณเห็นอย่างงี้แล้วก็ชื่นใจค่ะ
ใช่ โอ้โห นอกจากยอดวิวแล้วยอด
อืม
Instagram ของแพท ณปภาเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นมาเป็นนักแสดงหญิงอันดับหนึ่งนะคะที่มียอด
ค่ะ อืม
follower สูงที่สุดในบ้านเราอีกด้วยนะคุณนะ
เออก็นี่ไงส่วนหนึ่งนะยอมรับเลยอยากจะเข้าไปชมความน่ารักของน้องเรซซิ่งเลยนะคะที่เขามีการเลี้ยงดูนะแล้วก็มีความใส่มุกมีความฮาด้วยเลี้ยงแบบฮาๆกับลูกเขาอะเออ
ฮอตจริงอะไรจริง ถูกต้อง คือเข้าไปติดตามดูความน่ารักก่อนนอนดิฉันชอบเข้าไปดูนะเพราะคุณแพทเนี่ยเขาจะมีมุมน่ารักน่ารักเอาไว้หยอกล้อกับลูกเขา
ค่ะเออใช่ อืม